สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะโดยคุณครูนัชชารัตน์เหมาะสมานนะคะหรือคุณครูฝนนั่นเองวันนี้เรามาเรียนเรื่อง สระอิน่ารู้ คราวนี้เรามาจับคู่รู้คำศัพท์เรามาเล่นเกมกันดีกว่าจับคู่รู้คำศัพท์เราจะดูซิว่านักเรียนจะรู้ไหมว่าคำศัพท์อันนี้จะตรงกับ รูปอะไร คราวนี้เรามาดูนะคะคำศัพท์คำแรกของเรา คือคำว่า มะลิ นักเรียนออกเสียงสะกดตามครูนะคะ มอะมะ ลออิลิ มะลิ มะลิคู่กับอันไหนเอ่ยมะลิคู่กับอันไหนคะ มะลิก็คู่กับรูปดอกมะลินะคะต่อไป สิงโต สิงโต นักเรียนอ่านสะกดตามครูนะคะสออิงอสิง ตอโอโต สิงโต สิงโตต้องคู่กับอันไหนคะ นี่ค่ะสิงโต ต่อไปคำว่า ดิน ดินนักเรียนอ่านสะกดตามคุณครูนะคะดออินอดินเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะจับคู่กันเลยดิน ต่อไปค่ะ คำศัพท์คำแรกคำว่า สิบ สิบ สออิบอสิบ อ่านสะกดตามครูนะคะ สออิบอสิบไปดูซิสิบคู่กับอันไหนคะ สิบก็ต้องคู่กับเลข10นะคะต่อไปค่ะ ลิง ลิง ลออิงอลิงอ่านสะกดตามครูนะ ลออิงอลิง ลิงจักจักอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ต่อไปนะคะคำต่อไปคือคำว่า พริก พริก พอรออิ กอพริก นักเรียนอ่านสะกดตามครูนะลูกนะ พอรออิกอพริก จับคู่อันสุดท้ายพริกอยู่นี่นี่เอง ไปค่ะ คำศัพท์คำต่อมาคือคำว่าขิง ขอ อิ งอ ขิง สะกดตามครูนะ ขอ อิ งอ ขิง ขิงคู่กับ ขิงนี่ นะคะคำต่อไปคือคำว่า บิน บิน บอ อิ นอ บิน บอ อิ นอ บิน บิน อะไรบินได้เอ่ย นกนั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่า หิน หิน หอ อิ นอ หิน สะกดตามคุณครูนะคะ หอ อิ นอ หิน จับคู่กับหินค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่เราเพิ่ง จับคู่ไปเมื่อสักครู่ นะคะมีตัวอะไรบ้างมีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกัน คำว่า มะลิ มะลิต่อไปค่ะ สิงโต สิงโต นักเรียนต้องออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะฝึกออกเสียงด้วยนะลูกนะถ้าหนูไม่ออกเสียงหนูอาจจะ อ่านไม่ถูกต้องก็ได้นะคะต่อไปค่ะ ดิน ดิน ต่อไปค่ะ สิบ สิบ ต่อไป ลิง ลิง ต่อไปค่ะพริก พริก ขิง ขิง บิน บิน หิน หิน คราวนี้คำถามชวนคิด จากคำศัพท์มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง จากคำศัพท์มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะ สังเกตไหม นึกออกไหมเอ่ย จากคำศัพท์ก็มีอะไรที่เหมือนกันคะมีสระ สระสระสระ อินั่นเองนะคะมีสระอิที่เหมือนกันเนาะแต่ละคำจะมีสระอินะคะคราวนี้เรามาฝึกเขียนสระอิกันดีกว่า นะคะนักเรียนเห็นลูกศรในการเขียนสระอิไหมลูกเห็นตัวเลข1ตัวเลข2ไหมคะ ตัวเลข1ก็คืออันดับแรก ให้เราลากเส้นจากทางขวามือไปซ้ายมือแล้วก็โค้งเส้นขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มาบรรจบกับจุด เริ่มต้นทางขวามือของเรา เดี๋ยวเราคุณครูลองดูเขียนให้ดูนะคะ สระอีเริ่มจาก จุดทาง ขวามือลากไปซ้ายมือใช่ไหมคะ แล้วก็โค้งขึ้นมาบรรจบกับ จุดอันแรกของเรานี่ค่ะสระอี อีกหนึ่งตัวนะคะ จุดทางขวามือลากไปทางซ้ายมือ โค้งขึ้นแล้วก็มาบรรจบกับ จุดเริ่มต้นของเรานี่ค่ะสระอิโอเคนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เราจะมาฝึก อ่านแจกลูกคำกันนะคะ มาดูซิจะเป็นพยัญชนะอะไร กอไก่นะคะกอ อิ กิ อ่านตามคุณครูด้วยนะ กอ อิ กิ ต่อไปจอจาน จอ อิ จิ จอ อิ จิ ต่อไปค่ะ ดอเด็ก ดอ อิ ดิ อีกหนึ่งรอบนะคะ ดอ อิ ดิ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป ตอ อิ ติ ตอ อิ ติ พยัญชนะตัวต่อมา ปอปลา ปอ อิ ปิ อ่านตามครูนะคะ ปอ อิ ปิ ต่อไปค่ะ ออ่าง อ อิ อิ อ อิ อิ ต่อไปขอไข่ ขอ อิ ขิ ขอ อิ ขิ พยัญชนะตัวต่อไป ชอชิง ชอ อิ ชิ ชอ อิ ชิ ต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปผอผึ้ง ผอ อิ ผิ อ่านตามครูนะคะ ผอ อิ ผิ ฝอฝา ฝอ อิ ฟิ ฝอ อิ ฟิ สอเสือ สอ อิ สิ สอ อิ สิ ต่อไปค่ะ หอหีบ หอ อิ หิ หอ อิ หิ นะคะ ต่อไป งองู งอ อิ งิ ต่อไปค่ะ ชอ อิ ชิ อีกหนึ่งรอบนะคะ ชอ อิ ชิ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นมอม้า มอ อิ มิ มอ อิ มิ ต่อไปค่ะ ทอทหาร ทอ อิ ทิ ทอ อิ ทิ ต่อไปค่ะ คอควาย คอ อิ คิ อีกหนึ่งรอบนะคะ คอ อิ คิ ยอยักษ์ ยอ อิ ยิ ยอ อิ ยิ ต่อไปค่ะ พอพาน พอ อิ พิ พอ อิ พิ ต่อไป นอหนู นอ อิ นิ นอ อิ นิ คำถามชวนคิดค่ะ สระอิวางอยู่ส่วนใดของพยัญชนะคะ สระอิวางอยู่ข้างบนของพยัญชนะนั่นเองเรามาดูคำศัพท์ค่ะนี้เราก็อ่านไปแล้วเนาะ เรามาฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ มะลิ มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ ต่อไปค่ะ สิง สิง สออิงอ สิง สออิงอ สิง อ่านตามคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าดิน ดิน ดออินอ ดิน ดออินอ ดิน ต่อไปค่ะ สิบ สิบ เลข10ไทยนะคะ อันนี้เลข10ไทย10สออิบอสิบ สออิบอสิบ ต่อไปค่ะ ลิงจักจักลออิงอ ลิง ลออิงอ ลิง ต่อไปค่ะ พริก อันนี้พริก พอรออิกอ พริก พอรออิกอ พริก ขิง ขิง ขออิงอ ขิง ขออิงอ ขิง บิน บิน บออินอ บิน บออินอ บิน หิน หิน หอ อิ นอ หิน หอ อิ นอ หิน ต่อไปอันนี้จะเป็นใบงานนะคะ ใบงานฝึกทักษะการเขียนรูปสระอินะคะ อันนี้ให้นักเรียนเขียนสระอินะลูกนะ สระอิหนูต้องเขียนอยู่ข้างบนเส้นบรรทัดใช่ไหมคะ เพราะว่าสระอิอยู่บนพยัญชนะนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ ให้นักเรียนเติมคำสระอิ โอ้เยอะแยะมากมายเลยที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้ คำที่มีสระอิ มีคำอะไรบ้างเมื่อกี้ มีคำว่าสิบ มีคำว่าบิน มีคำว่าหิน เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะ ย้อนกลับขึ้นไปดูได้นะคะต่อไปคำถามชวนคิด การเขียนรูปสระอิมีวิธีการเขียนอย่างไรคะ ก็คือให้เขียนจากด้านล่างขวา ไปทางซ้าย ลากไปทางซ้ายนะลูกนะ แล้วก็โค้งขึ้น โค้งขึ้นบนนะ แล้วก็ลากลงมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ สระอิเนาะ แล้วก็สระอิเขียนอยู่บนพยัญชนะ แล้วก็การฝึกอ่านผสมคำเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่านนะลูกนะ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องฝึกอ่านเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆนะ บทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะเรียนรู้สระอิ สระอี มีสระอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันหนึ่งตัวคือสระอีนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่หนูจะต้องเตรียมก็คือใบงานที่ 7 เรื่องฝึกทักษะการเขียนรูปสระนะคะสำหรับวันนี้ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนกับคลิปที่คุณครูสอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย